สวัสดีครับผม นี่พาพี่น้องมาเบิ่งถนน อัน ทางหลวงชนบทนะครับผมเส้นระหว่างอัน หมายเลขสองสี่กับหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งนะครับผม นะครับผมช่วงนี้ก็เป็นเส้นทางลัดนะครับพี่น้อง ลัดระหว่างเส้นสองสี่มาหาอำเภอ อำเภอขุนหาญนะครับผม ก็สิย่นระยะทางกีฬา จากแยกหัวสร้างมาได้นะครับผม ถ้าคนที่มาทางทางทางอุบล ทางอุบลนะครับผม ก็สิย่นเวลาเขาเข้าหาอำเภอ ขุนหาญได้ครับมันระยะสั้นลงนะครับผมหรือว่าจะมีแยกนึงนะครับผม แยกตรงบ้านกามนะครับผมบ้านกรามนะครับผม แล้วก็ หรือพี่น้องจะเข้าทางผู้ฝ่ายก็ได้ มาไหนก็ได้หรือว่าจะเข้าในตัว จากอำเภอกันทรลักษ์มาก็ได้นะครับผม คือมันมีแบบว่า ย่นระยะทางได้นะครับผม แต่ ก็ อะไรล่ะ อะไร แล้วเขาย้อนหลัง นี่นะครับผมระยะทาง ที่เรามาลาตพูดเป็นทูนะ
ได้หนึ่ง
ทุรีได้นะ
ฮะ
เอาว่าทุรี สามสี่ห้าคน ต้อง จูนลม นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับผม ระยะทางจาก ทางนี่ก็งามนะครับผม ถือว่างามกว่าแต่ก่อนหลายอยู่ครับผม เพราะคู่มือนี่เส้นทางเนี่ยก็อาซี อันนั้นหน่อยนึง ถือว่าดีหลายๆ หลายๆอย่างนั่นแหละ เพราะว่าระยะทางจากนี่ก็ประมาณ สิบบ่ฮอดสิบกิโลห้ากิโลแล้วครับผมมันลาวนี่แหละครับ ตรงทางเราบ่ไกลนะครับผมเพราะว่ามันย่นระยะเวลาได้หลายอยู่ครับผม ทางก็กว้างนะครับผมมีหลายทางพร้อมเลยแต่ว่าก็ คนบ่ค่อยลบหลายทางที่เราแหละ <laughs> บอกหัวมวนได้พี่หน่อยจะมีเครียดซีเรียสหลายเด้ <laughs> นี่ครับทางเนี่ยกา พี่น้องเห็นได้มั้งใส่การสัญจรแบบว่า จากถนนสองสี่มาหาถนนหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งนะครับผม สองสี่นี่สิแล่นระหว่างอัน อุบลไปโคราชแต่อันสองหนึ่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 งเนี่ยจะ เป็นเส้นทางที่จากขุนหาญไปฮอดสี่แยกพายุนะครับผมถนนหมายเลขนี้ครับผม ถ้าไปมันจะไปชนอัน ถนนหมายเลขอันสองสองหนึ่งครับผม ก็คือเส้นที่ แลนระหว่างสีลับที่ผ่านสีลับทางบุญนะครับผม เป็นเส้นเส้นหนึ่งนะครับผมนะ โอเคนะครับผมพี่น้องครับ ก็อย่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปในนะครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม